กลับสวัสดีนะนะครับ กลับมาล้างแค้นครับกับหมายนี้ วานนี้ผมมาครั้งละแล้วก็มีตัวกัดนะครับ วัดขาดไปสองครั้งเลย เดี๋ยวลองวันนี้ดูว่ามันจะออกมากัดเราอีกหรือเปล่า แดดร้อนเหมือนเมื่อวานครับวันนี้ ลองดูฮะ กระโดดเอาเหยื่อผมไปเลยนะ เห็นสายช็อคสีเขียวนี่ตามมันเข้าป่าไปเลย วันนี้เปลี่ยนสายมาใหม่ครับ ลองดูจะได้ตัวไหม วานนี้เป็น พี อี หนึ่ง นะครับ มันคงจะพาหมกกับพวก กอหญ้าใต้น้ำนะ วัดก็เลยขาด หาตัวดู เข้าไปมุมนี้ครับเมื่อวานนี้ ตรงนี้เนี่ย ผมมาตกก็ สองครั้งนะครับ ก็ขาดทั้งสองครั้ง เมื่อวานนี้สองครั้งขาดเลย ของวันก่อนนี่ผมเข้ามาทีแล้วก็ขาดเหมือนกันครับ ไม่ได้ตัวกลับแล้ว อื้อหือ ตัวออกมากัดครับ วัดไม่อยู่ จะเป็นตัวเล็กครับ ทำไม ตามอยู่ครับ นะครับ ตามไปถึงข้างหน้าครับผม กัดแล้วก็คาย ตัวน่าจะไม่ใหญ่ครับตัวนี้ แต่ตัวเมื่อวานนี้ใหญ่ฮะ ผมเห็นมันโดดขึ้นมานี่ สายช็อคผมยังติดปากมันอยู่เลยนะ สายช็อคผมจะใช้สีเขียวนะฮะ จะเห็นชัดมาก กระโดดเข้าป่าไปเลย น้ำก็ น่าจะอยู่ประมาณระดับหน้าขาถึงเข่านะ ไม่ลึกมากครับ ตัวใหญ่เมื่อวานนี้ น่าจะยังเจ็บปากอยู่นะ ลองดูครับเผื่อมันจะห้าวกัดอีก มีสายครับ เป็นสายของผมนะที่ขาดเมื่อวานนะฮะ ตามมาด้วยนะ ฮะ สายเมื่อวานโอ้ยได้เหยื่อกลับครับ มันคายเหยื่อแล้ว เป็นสายที่ขาดเมื่อวานนะฮะเมื่อวานก็ได้เหยื่อกลับนะครับ ของการที่ขาดครั้งแรกนะ นี่เป็นการขาดครั้งที่สอง ผมได้เหยื่อกลับเหมือนกัน ติดใบหลิวมานะครับ เพราะปลาอาจจะคาย ตอนหนีเข้าป่านะฮะ ขอแก้นิดนึง สายติดกับใบหลิวว่าพันมาเลย นะขอตัดหน่อย ตัดทิ้งเลยดีกว่า ปลาตัวที่กัดเมื่อวานเนี่ยก็ มันขาดผมไปสองครั้งแล้วนะครับ ก็ วันก่อนนี่ผมตีจากอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็กัดเหมือนกัน พอวัดถึงก็ขาดเลย แต่ผมไม่ได้วัดแรงนะ โอเค ได้เหยื่อกลับครับ เหยื่อจากตัวสีแดงนะฮะ แช่น้ำจนเป็นสีชมพูเลย ได้เหยื่อกลับครับ ถ้าเมื่อวานนี้ผมตามลงไปเนี่ยอาจจะได้ตัวนะฮะ ไม่อยากจะให้มันหมายแตกซะก่อน แล้วยังมีตัวอื่นอีกนะ ขาดยาวเลย เก็บไว้ก่อนครับ ทั้งสายช็อกเลยมาทั้งช็อกเลย ต่อครับ เรารู้แล้วว่ามันหลุดออกจากเหยื่อเราแล้วนะครับ เหยื่อไม่ได้คาปากมาแล้ว โดนแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ พุ่งออกมากัดเลยครับ เต็มเต็มปากเต็มคำ นี่ครับ ไซส์สวยๆอ้วนๆเลย เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ เพื่อความไม่ประมาทนี่เดี๋ยวใช้ gripper เลยค่ะ เพราะว่าเราอยู่กันในน้ำนะฮะ ยืนกันอยู่ในน้ำเลยตอนนี้ ไซส์สวยๆครับ เต็มปากเต็มคำ เก็บปลาก่อนครับ พุ่งออกมาจากด้านขวา ตัวแรกมาแล้ว จัดระเบียบเหยื่อใหม่ครับ เดี๋ยวตื้อตัวสองกันต่อ หาแต้มสองกันครับ อือหือ โดนครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้โหพุ่งออกจากป่านะฮะมากัดเลย gripper ครับ ติดอย่างเดียวครับ แต้มที่สองครับ มาแล้ว เดี๋ยวปลดเหยื่อก่อน ติดแค่เงี้ยงเดียวครับตัวนี้ ไซส์พอๆกันนะฮะ โอเค เก็บปลา พอตื้อให้มันออกมาจากป่านี่ เริ่มออกมากันแล้วนะครับ ยังไม่ถึงสิบไม้เลย หาตัวที่สามกัน จัดระเบียบเหยื่อนิดนึงครับ นี่ ลองดูฮะว่าจะได้สักกี่แต้มครับกับหมายนี้ ไซโลเมื่อวานนี้ว่าไม่น่าจะออกมากัดนะ โอ้เจ็บปากไปแล้วนะครับกับ action เดียวกันด้วยนะครับ น่าจะระแวงไปสักพัก ถ้าวันนี้นี่เอาไซโลออกมากัดได้นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ ลองตื้อกันดูก่อน เดี๋ยวลองเปลี่ยนแอคดูนะฮะเผื่อ เป็นเทคนิคเทคนิคนะครับ ก็ สำหรับปลาที่กัดแอค ไหนไปแล้วเนี่ย เราเปลี่ยนอีกแอคนึงเนี่ย มันก็จะกัดอีกนะครับ แต่อาจจะต้องตื้อกันนานนิดนึง โอเค เดี๋ยวลอง เป็นแอคตีนตบแล้วกันนะครับ สีเขียว จากเมื่อวานมันโดนสีแดงนะวันนี้จากสีเขียวไปแล้วก็เป็นตีนตบนะฮะ วันนี้เลย อันที่เราใช้ แอคต่างกันเนี่ย โอกาสที่มันจะกัดซ้ำนะฮะ เพราะเมื่อวานนี้เราใช้เป็นแอคใบเคาะนะฮะ ยังไม่มีตัวออกมากัดนะครับผมตีไปประมาณ สิบกว่าไม้ละ เงียบไปเลยครับหลังจากได้สองตัว นี้น่าจะหมดแค่ตรงนี้นะผมว่า นี้นี่ยังล้างแค้นในตัวไซโลไม่สำเร็จนะเดี๋ยววันหลังเราเรากลับมาใหม่นะครับ ขอบคุณนะนะที่รับชมและติดตามครับ โอกาสหน้าครับเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ